สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม สาม เล่มสองนะครับของอจทนะครับผมของอักษรเจริญทัศน์นะครับนะนะครับ อยู่ที่เรื่องระบบการแก้สมการสองตัวแปรนะครับผมนะโดยการใช้กำจัดตัวแปรครับนะข้อนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึง advance นิดนึงครับพร้อมยังอ่ะมาเริ่มเลยครับนะครับ ตัวนี้ครับเราให้ครับ ให้ตัวนี้ครับ สอง เอ็กซ์ ลบ เจ็ด วาย เท่ากับสามตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับ แล้วก็ให้เก้ากับ เก้า เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับแปดตัวนี้ครับแล้วให้ตัวนี้เป็นสมการที่สองครับ นี่ได้ตัวนี้ใช่ไหมทีนี้ขั้นตอนคือเราต้องเลือกว่าเราจะกำจัดตัวไหน เลือกตัวไหนก็ได้ไม่ผิดครับ แต่อยู่ที่ความยากง่าย เราดูครับ การที่จะเลือกกำจัดตัวไหน เราต้องทำให้ตัวเลขข้างหน้านั้นมันเท่ากันครับ อันนี้เป็นสองกับเก้ายากและสองคูณอะไรได้เก้าไม่มี อันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นสี่ สี่คูณอะไรได้เจ็ดไม่มีแล้ว นั้นแสดงว่าเลือกตัวไหนก็ไม่มีผล จากข้อที่แล้วครูเลือกกำจัด y ข้อนี้ครูเลือกกำจัด x ดีกว่า จะได้แตกต่างหน่อยครับ เราเลือกครับนะครับ ตัวนี้เลือกครับ เลือกกำจัด x ครับพอเราเลือกกำจัด x เนี่ย เราจะต้องหาตัวเลขที่มันคูณและมันเท่ากันครับสองกับเก้าเนี่ย เราต้องไปหาคอรนอครับ ถ้าเราใช้ความรู้เดิมนะ ตัวที่มันจะเอกกันได้สุดคอรนอของสองกับเก้าคืออะไร คือสิบแปดไหมเนี่ยคอรนอของมันสิบแปดนั้นแสดงว่ามันจะจะเอกกันที่เลขอะไรครับ เลขสิบแปดครับอืมใส่หัวใจไว้ให้มันหน่อย เนี่ยมันจะเจอที่สิบแปดครับนี่ใส่หัวใจไว้ให้มันหน่อยอ่ะนี่นี่เองจะเขียนไม่เขียนก็แล้วแต่เองนะครับ นั้นแสดงว่าเราได้แล้ว พอเราเลือกกำจัด x นะครับคอรนอของมันมันคือสิบแปดครับ มันจะต้องเจอกันที่สิบแปดโอเคไหมพอมันเจอที่สิบแปดเรามาเริ่มเลยครับ ตัวนี้ครับนะเราจะเอาสมการที่หนึ่งคูณอะไรอ่ะถึงจะได้สิบแปดอันนี้เป็นอะไรครับเป็น สอง เอ็กซ์ สองคูณอะไรได้สิบแปดไอ้สองคูณอะไรได้สิบแปดครับสองคูณเก้านั้นแสดงว่าสมการที่หนึ่งต้องคูณเก้าครับโอเคไหมพอได้ปุ๊บมันก็จะได้ไปแล้วครับคูณเก้าทุกตัวก็ได้เป็น สิบแปด เอ็กซ์ ลบ หกสิบสาม วาย เท่ากับยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็จะกลายเป็นสมการที่สาม นี่ ต่อไปสมการที่สองบ้าง สมการที่สองต้องคูณอะไรครับมันถึงจะเท่ากัน มันจะเป็นลบสิบแปดหรือบวกสิบแปดก็ช่างขอให้มันเป็นเลขเดียวกันอ่ะมันเป็นลบสิบแปดหรือบวกสิบแปดอะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกขั้นตอนหนึ่งว่ามันจะได้อะไรนั้นแสดงว่านี้ ต้องคูณอะไรครับต้องคูณสองครับผมจะได้ นั้นแสดงว่าตัวนี้ได้อะไรครับสิบแปดเหมือนกันครับลบกับ แปด วาย ครับ เท่ากับสิบหก เป็นสมการที่สี่ เห็นป่ะตอนนี้เราสังเกตเห็นอะไรแล้วเราสังเกตเห็นว่าอะไรสิบแปดกับสิบแปดมันทำไม มันเท่ากันแล้วเราจะไปโฟกัสที่สมการที่สามกับสี่แล้วนะทีเนี้ย เพราะว่าหน้า x มันเท่ากันแล้วเราเลือกกำจัด x เรามีสิบแปดกับสิบแปดเนี่ย จะต้องเอามาบวกกันหรือเอามาลบกันมันถึงจะหาย มันต้องเอามาลบกันใช่ไหมนั้นแสดงว่าเราจะได้ครับ เราจะนำครับ นำสมการที่สามตั้งครับ นำ สมการ สามครับผมลบกับสมการสี่ครับผม จะได้ ก็เอาสมการสามตั้งก่อนนี่ สิบแปด x ลบ หกสิบสาม y ใส่วงเล็บให้มัน ลบกับสมการสี่ครับเป็น สิบแปด x ครับ ลบกับ แปด y ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด ครับผม ลบกับ สิบหก นี่ไง ลบกันก็คือเอาด้านซ้ายลบกับด้านซ้าย ด้านขวาลบกับด้านขวาเห็นไหมได้ตัวนี้อะไรหายแน่นอน ก็เราจำกัด x เราจะกำจัด x อะ x ต้องหาย เห็นไหม สิบแปดลบสิบแปดหาย ฝั่งนี้เหลืออะไรครับลบ หกสิบสาม y ลบเจอลบกลายเป็นบวกครับ บวก แปด y เหลือเท่าไหร่ เหลือ ห้าสิบห้าไหม นั้นแสดงว่าตัวนี้เหลือ ห้า สิบห้า y นี่ลบ ห้าสิบห้า y ฝั่งนี้เหลืออะไร ลบกันเหลือ สิบเอ็ด ย้ายลบ ห้าสิบห้า ไปหารก็ได้เป็น สิบเอ็ด ส่วนด้วยลบ ห้าสิบห้า ก็จะใช้แม่ สิบเอ็ด ตัดได้ครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด ห้า เราก็จะได้คำตอบแล้วคือได้ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนห้านี่ไงเป็นเศษส่วน ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ก็ช่างมันนะเป็นเศษส่วนก็เป็นเศษส่วนไปสิ โอเคไหมเมื่อเราได้ค่า y แล้วนะครับเราต้องเอาค่า y ไปแทนหาค่า x ครับ นะครับ ตัวนี้ครับเมื่อ แทน ค่า y เท่ากับอะไรครับ ลบหนึ่งส่วนห้าครับผมใน สมการ สมการไหนก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคุณเลือกสมการหนึ่งเลยกันในสมการหนึ่ง จะได้ สมการหนึ่งว่าไง สอง เอ็กซ์ ลบ เจ็ด วาย เท่ากับสาม มันก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ เจ็ด เจอ y แล้วแทนเป็นลบหนึ่งส่วนห้า แล้วก็เท่ากับสาม ลบคูณกับลบก็จะได้เป็นบวกครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก เจ็ดส่วนห้า เท่ากับสาม นี่เท่ากับสาม ย้ายเจ็ดส่วนห้าไปทำไมครับ ไปลบครับ อันนี้ก็ได้สามลบกับเจ็ดส่วนห้า เขียนให้เสร็จครับได้เท่าไหร่ เอาละตอนนี้ความรู้เดิมจำได้ไหมว่าทำไง ทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน นั้นแสดงว่าสามตัวนี้มันส่วนหนึ่งอยู่ คูณอะไรเข้ามาครับ คูณห้าทั้งเศษทั้งส่วน มันก็จะได้เป็นสิบห้าส่วนห้า ลบเจ็ดส่วนห้า โอเคไหมคำตอบที่ได้ได้เท่าไหร่เอ่ย เหลือแปดส่วนห้าได้ตัวนี้ครับ นี้ได้เป็น สอง เอ็กซ์ ย้ายสองลงมาหารครับ ก็จะได้เป็น แปดส่วนห้าครับ เอาสองมาคูณไว้ข้างล่างตรงนี้ย้ายมาหาร ยาวหน่อยนี่ เอาห้าไว้ นี่คูณกับสอง เห็นไหมสองมันอยู่ข้างบน ฮะคูณอยู่ย้ายลงมาหารก็อยู่ข้างล่าง สองตัดกับอะไรได้ครับ สองตัดกับแปดได้ สอง หนึ่ง สอง สี่ ได้ค่า x ยัง ได้ค่า x แล้ว เท่ากับสี่ส่วนห้าได้ตัวนี้ยังไง ก็จะจบ โอเคไหม เรามาตรวจคำตอบครับ ตรวจคำตอบนี่เป็นอะไรที่ ขี้เกียจขี้เกียจ <laughs> โอเคนะ เมื่อครับ เมื่อแทน x เท่ากับอะไรครับ สี่ส่วนห้า และ y เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนห้า ใน สมการ หนึ่งและสอง นะครับผม เราต้องเอามาตรวจครับนะ ถ้าโจทย์เขาบอกให้เอามาตรวจ ถ้ามันมีให้ตรวจก็ตรวจ เช็คความเข้าใจด้วยครับผม ตัวนี้ครับจะได้ นะครับ เอาสมการหนึ่งก่อน สมการหนึ่งได้เป็นอะไรครับ สอง เอ็กซ์ ลบ เจ็ด วาย เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสาม เริ่มแทนครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นสองคูณกับ สี่ส่วนห้า ลบกับเจ็ดนะครับผม คูณกับลบหนึ่งส่วนห้า เท่ากับสามจริงไหม คูณเข้าไปครับ อันนี้ได้เป็นแปดส่วนห้า คูณเข้าไปครับ เป็นบวกครับ เจ็ดส่วนห้า บวกกันนะครับ ได้สิบห้าส่วนห้า เท่ากับสาม จริงๆ นี่เท่ากับสาม นี่ นั่นแสดงว่าตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นจริง นี่เป็นจริงนี่ไงมันตัดกันได้ไงนี่ ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้านี่ไง การบวกลบเศษส่วนนะอย่าลืมนะ พลาดบ่อยนะ นะครับตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนครับต่อไปครับสมการที่สองครับนะ สมการที่สองโจทย์ว่าไงเก้าอะไรครับ จะได้สมการสองก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ ครับผมลบ สี่ วาย เท่ากับแปดครับ พอเริ่มแทนก็จะเป็นเก้าคูณกับ สี่ส่วนห้า ลบกับสี่คูณกับลบหนึ่งส่วนห้า เท่ากับแปดจริงไหมอย่างเงี้ยนะอันนี้ เก้า สี่ สามสิบหกส่วนห้า ลบคูณลบเป็นบวกบวกสี่ส่วนห้า บวกกันได้เป็นสี่สิบส่วนห้าตัดกันมาเหลือแปดถูกต้อง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบนะครับตัวนี้ก็เท่ากับแปด อืมเท่ากับแปดอันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็นจริงเนี่ย นะพอมันเป็นจริงทำไงต่อครับก็เอา ตัวนั้นมาเป็นคำตอบของสมการ ดังนั้นนะครับผม นะดังนั้นนะครับ คำตอบนะครับผม ของ ระบบ สมการนะครับผมคือ คืออะไรเอ่ยคือ สี่ส่วนห้านะครับผมกับลบหนึ่งส่วนห้า นี่ได้ตัวนี้ก็จบครับ นะอันนี้จะยาวนิดนึงเห็นนะ นะครับแต่หลักการทำมันก็ประมาณนี้แหละ สเต็ปขั้นตอนนะครับวิธีการทำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งข้อหนึ่งหน้านะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ